Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ เราไปไหนกันนะลูก
We are visiting old Dubai.
อ๋อ เรามาดูไบเมืองเก่าดูไบอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ดู10 ดรฮัมเองอะ เออแม่ไปดูวันนั้นได้เดย์กับอาโมซาเมียมีอัน 9 ดรฮัมนะเขาก็จะมีพวกแบบ
อันนี้ประมาณข้างทางข้างทางอะไรนั่นนี่นั่นนะ อันนี้เป็นดูไบเมืองเก่าค่ะ
ของ souvenir ของนู่นนี่นั่น อันนี้ที่เราเคยซื้อไป
ว้าว
สมัยตอนที่เราทำ ที่เราทำ YouTube อะเราก็ซื้อไปอย่างนี้นะ จับรางวัลนู่นนี่นั่นเป็น magnet สำหรับติดตู้เย็น อุ้ยดู อันนี้ บะคูนเครื่องหอม แต่อันนี้เป็นเขาเรียกอันนี้เป็นน่าจะเป็นถ่านนะ ที่เขาเอาไปขัดผิวขัดอะไรกันนะ อุ้ยหอมมากเลยอะหอมมากๆดูอันนี้อะไรอะ จับแล้วไม่รู้คืออะไรก็ไม่รู้ คืออะไรคะเนี่ย ไม่รู้จัก แต่อันนี้เป็นบาน อันนี้เป็นยางไม้เนี่ย เป็นยางไม้เขาก็เอาไปใส่แบบที่อันนั้นแหละ ใส่เหมือนกันเลย นี่ซาฟราน พริกแห้งนู่นนี่นั่น ไปเดินต่อไปนักท่องเที่ยวเยอะมาก นกเพียบเลยอ่ะ นกเพียบเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันค่ะ เราจะนั่งเรือข้ามไปอีกฟากจะไปหาอะไรดื่มอะไรเล่นๆอะไรประมาณนี้เนาะ นู่น เราจะต้องไปตรงนี้ไหมซื้อตั๋วซื้ออะไรเหรอลูก
The other side is
อ๋อ เราต้องไป another side โอเค
This one, the Japanese restaurant.
อ่าฮะ อ๋อ อันนี้เป็น
If not, we would go eat somewhere else.
Japanese restaurant เก่ามากเลยดู เขาเป็นดีไซน์ของเขาเฉยๆนะ ดีไซน์หมายถึงดีไซน์เก่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนู้นก็จะเป็นพวก canal ใช่ไหมเขาเรียก canal ก็ลูก
Yeah.
อันนี้ก็ จะเป็นพวกพี่ๆนักท่องเที่ยวเนาะเขาขึ้นมาจากอีกฝั่งหนึ่ง คนรอเต็มเลย แต่เราจะไปอีกเรือหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ไปตรงนี้ ดูคนรอเพียบเลย อันนี้เรือแบบนี้ที่เราจะไปนั่ง อันนี้ฝั่งเมืองเก่าฝั่งเมืองใหม่เนาะ จะเป็นแบบนี้ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆ อันนี้เป็นของพวกของฝากของอะไรทั้งหลายแหล่เนาะ มีร้านอาหารด้วยตรงนี้ ไปเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน เนี่ยถูกมากเลยนะ แค่10 ดะฮัมเองเนาะ อันนี้เป็นพวกปลอกหมอนปลอกอะไร ของฝากเยอะแยะเลย กระตระ
ค่ะช่วงนี้เราก็จะเดินผ่านเข้าไปในตลาดเก่าเนาะของฟากฝั่งที่เราจะเดินขึ้นไปที่เรือเนาะ
ของส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลยนะ เป็นแบบพวกผ้า
เราเดินตามทางมาจากเมื่อกี้ที่แบบเหมือนมีคนเยอะๆเนาะผ่านมาก็จะเป็นตลาดค่ะ
แคชเมียร์ ผ้าคลุมผ้าอะไรเนาะ จะเป็นแบบนี้หมดทั้งหมด สวยนะเนี่ย เป็นอูฐน้อย ดูพี่เขาใช้เท้าอ่ะ ใช้เท้าแบบบังคับเรือ
I wanted to go to that side. I didn't know that this.
อันนี้เรามาจากฝั่งนู้นเนาะ เรามาถึงฝั่งนี้แล้วเมื่อกี้เราก็ถ่ายไปบรรยากาศดีเหมือนกันนะ บรรยากาศดีอากาศก็ดีอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ย้อนแสงหน่อย ชอบบรรยากาศแบบนี้นะ แสงสวย เดี๋ยวเดินไปหาอะไรกินกันนะ มากับหญิงโตมาหญิงโต <laughs> อันนี้ที่เห็นสองข้างทางนี่ที่เรือที่เราถ่ายพยายามถ่ายไปเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็เป็นประมาณว่าเรือบรรทุกสินค้านู่นนี่นั่นเราต้องถ่ายแบบนี้ถึงจะไม่ย้อนแสง เนี่ยเรือแบบเนี้ย เนี่ยเขาบรรทุกสินค้าสินค้าเขาเยอะมากเลยดู มีแอร์นู่นนี่นั่นเนาะ นี่ก็คนงามของแม่นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นแผนผังเมืองของที่เราจะไปเนาะ ฝั่งที่เราข้ามฟากมาแล้วเราจะไปฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นคือ นู่น เดี๋ยวต้องข้ามทางนี้ไป นักท่องเที่ยวเยอะมาก ของที่เราเห็นก็เหมือนกับฝั่งทางนู้นนะคะ ฝากส่วนใหญ่จะเป็นพวกของฝากทั้งหลายแหละ เป็นพวกบาฮาราทั้งหลายผงนู่นนี่นั่นผง พริกผงเทนโดรี่ผง คำมูลนู่นนี่นั่นส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำหอมที่เราผสมเองเนาะ เหมือนกันทุกที่เลยแต่เดินดูบรรยากาศเก่าๆก็โอเคอยู่เที่ยวนักท่องเที่ยวก็เยอะแล้วก็
كسرات بهارات هيل زعفران پسته کاجو صنوبر جوز.
อันนี้อะไรเหรอลูก
هذا كاستانا إيراني.
อ๋อคัสตาน่า อันนี้คือที่จับประตูนะจับประตูแบบสมัยเก่าอะไรนู่นนี่นั่นมั้งหรือว่าเขาทำเลียนแบบอะไรแบบเนี้ยเนาะเนี่ยเขาก็ไปติดกันกับข้างฝาแบบนี้เนาะนี่ แล้วก็ดึงประตูชึกเข้าให้ ของเก่าทั้งหลายแหล่ อันนี้สวย จระเข้นะเนี่ยอย่ามองว่าเป็นตัว อื่นนะ <laughs> น่ารักดีเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่าอันนี้ก็เป็นหินอะไรทั้งหลายแหล่เนาะ หินอะไรเนี่ย อันนี้ทำอะไรเนี่ย60เขาบอกอันนี้600บาทเป็น If you like mama แต่ชอบหินนี่มากเลยหินสวยลายสวยงามมากเลย ขัดเกลี้ยงเกา สวย ดูอันนี้ เตารีดสมัยเก่าบ้านเราเลยอะเหมือนกันเห็นป่ะที่เราใส่ถ่านเข้าไปข้างในเนาะ ใครได้ใช้มั้ง ไม่ได้ใช้หรอกแต่เราเคยเห็นตอนสมัยเด็กๆเตารีดใส่ถ่าน เอาใบตองละวางข้างล่างแล้ว ทำแบบนี้ <laughs> เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดไม่ได้แล้วมั้งเก่าสนิมเกาะแล้ว ตักสิลูก อืม อืมมันตัวใหญ่จัง เข้ามา
No.
65
شو يسوون فيه أصلا؟
นั่นน่ะสิ
ياكلونه ويا شو؟
มาปะนะมาบะ ล็อกนี้ปิดหมดเลยอ่ะ นักท่องเที่ยวเยอะนั่นเนี่ย ดูที่เมืองไทยมีกางเกงช้าง ที่ดูไบมีกางเกงอูฐเข้ามาเด้อ อัชริน อัชริน ต่อเขา20เขาไม่ให้เขาบอก35น่ะอัชรินโอเค เขาบอก30แล้วเนี่ยได้กางเกงมันหนึ่งตัวแล้ว
It's good صح؟ It's my favorite.
อ่า
I love
อร่อยอร่อย กางเกงช้างมาเอ้ยไม่ใช่ กางเกงอูฐ คนไทยมีช้างที่นี่มีอูฐ เย่ เดี๋ยวไปใส่ที่บ้าน <laughs> อันนี้จะพาเพื่อนๆแวะมาตลาดทอง อันนี้คือทองที่ แหวนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขา Guinness Book เขา World Record this one อันนี้นะ แล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยเห็นไหม อันนี้ก็เป็นทองหมดนะเนี่ย เป็นทองทั้งหมด อันนี้แหวน ดู
Сделано из 21-каратного золотого голубя.
ทองนะเนี่ย ดู โอ้ไม่ได้เข้าไปข้างในเราจะถ่ายให้ดูตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นข้างหน้าร้าน อันนี้ตลาดทองเป็นตลาดทองดูไบเนาะ ดูเส้นมาหึงมามาหึงมาทั้งนั้นเลยดู ใหญ่มาก นี่เขาเอาไปมั่นสาวมั่นอะไรก็จะเป็นเซตๆแบบนี้ คนเยอะมากเลย ดูความยิ่งใหญ่ อยากเข้าไปถ่ายจริงๆเลยอะแต่เขาคงไม่ให้ถ่ายก็ไม่กล้าขอเขาไง อยู่แต่ข้างหน้าแล้วกัน เนี่ยทำไมมันเป็นลาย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 ๆเนาะ ดู ใหญ่ ไม่เรียกเลยสาวก็ได้ ว้าว บิสมิลลาห์ นั่งเรือสนุกมากเลยอ่ะ กำลังเทียบท่าเนี่ยเขาจะชนตึงตึงตึง อุ้ยบิสมิลลาห์ชนกันข้างหน้านู่นเอาทำไงเนาเนี่ย เออดีเนาะไม่พังเนาะ
If huh? We wear a life jacket.
อ๋อโอเคเนี่ยเหรอ <laughs> ลูกบอกถ้าเขาพังก็มีอันเนี้ย life jacket อยู่ข้างบนน่ะเสื้อชูชีพข้างบน โอ้ยชนกันเปี้ยงเปี้ยงดูเสาดิ ดูความถลอกปอกเปลือกนะ แต่ก็ไม่เห็นมีใครใส่นะพูดถึงอะ เอล่ะโอบิสมิลลาห์ ให้จอดก่อนไหม เยอะแล้วมาเยอะละ นี่จะผ่าขึ้นไปตรงนี้เลยบิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์ ก็เป็นวันที่เรามานั่งเรือนั่งอะไรกันเนาะสนุกสนานผ่านไปร้านทองนู่นนี่นั่นเนาะเราก็จบคลิปของวันนี้ตอนนี้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ร้านอาหารเราจะมีคลิปใหม่ที่ร้านอาหารนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะบ๊ายบายค่ะมาสลามาบ๊ายบาย